ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมา1-1กะไอ้ไก่นะครับ อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยทุกคน
เอาเฮ้ย
มันชื่อว่าอะไรนะ แนะนำตัวดิ
ไอ้แกปากไม่แนะ
เร็วๆแนะนำตัวเร็วๆ
ตะอ่ะ
เร็วๆอะไรนะ
แนะนำว่า
อะไรนะ
แนะนำตะอ่ะจบ เนี่ย
ตานั่นเหรอ
ชื่อเอ้ยชื่อตะเว้ย
<laughs> ตามาลีวะ
เออ
<laughs> โอเคนะครับก็ตาเขาบอกว่าอยาก1-1กับผมเลยแบบเนี้ย <laughs> แล้วดูเขาขาวกิ๊กกิ๊กกิ๊กคิดว่าอยากชนะผมได้ไง
大海賊時代。
ไม่สามสกอร์ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ครับไม่รู้ไม่ชี้
หนึ่งในสองเลย โอ้โห คนไม่ง่วง
เร็วๆไม่รู้ไม่ชี้ครับไม่รู้ไม่ชี้อ้างหรือเปล่าไก่มันอ้างหรือเปล่า
เอ้ยเลย เปิดVPยัง
เปิดแล้วไอ้ไก่ อุ้ย อุ้ยเอ้ยเอ้ยวายวายจะทำอะไรเอ้ยเหลี่ยมไอ้เหลี่ยมด้วยไอ้เหลี่ยมมันทำดิไอ้เหลี่ยม
มันยังไม่เปิด
ภูมิใจไงภูมิใจไงไอ้เหลี่ยมมันภูมิใจไง ไอ้เหลี่ยมมันภูมิใจไง
เฮ้ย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  เหลี่ยมอะไร
ไอ้เหลี่ยมมันภูมิใจไง ไอ้เหลี่ยมมันภูมิใจไง ไอ้เหลี่ยมมันภูมิใจไง
เอ้ย
ไอ้เหลี่ยมมันภูมิใจไง ไอ้เหลี่ยมมันภูมิใจ ทำอะไรทำอะไรเอ้ย เอ้ย
จะหมดจะหมด
ไปไหนไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมไปไหนจ้าไอเหลี่ยม <laughs> ไปไหนจ้าไอเหลี่ยม ไปไหนจ้าไอเหลี่ยมทำอะไรเหลี่ยมเออ นี่ไง นี่ไง นึกว่าจะเก่งโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ได้ ไม่อะไร
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย
เว้ย ได้เว้ยได้
ไม่ไหวว่าไม่ไหวว่าเอ้ยกลัวจังเลยอยากโดนตบที่หน้าเฮ้ยดูดูดูไอ้เหลี่ยมมันทำมันภูมิใจไง
ได้
ภูมิใจไงภูมิใจไงไอ้จริงก็ตามมาดิไอ้พาโง่ เอาดิ
ไปตามไปก็เปลือง
<laughs> ตาโอ้ยอย่าเหลี่ยมเหมือนตามาลีดิ
เฮ้ยผมไม่ใช่
นี่ไง <laughs> ตามาลี
เฮ้ยผมไม่ใช่มาลีเว้ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้ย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  เกิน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  เกิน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  เกินโอ้ยดูดูดูเขาทำเลยโอ้ภูมิใจสงสัยเขาภูมิใจแหละเออเขาภูมิใจแหละปล่อยเขาไปเถอะเนาะทุกคน ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจ
เฮ้ย
ภูมิใจ ภูมิใจเหรอเอ้ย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 วายไม่ได้แดกกูหรอกนี่ไง อะไรตาอะไรอะไรตาอะไรตา เอ้ยเกือบโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไล่ตบอุ้ยไล่ตบไล่ตบไก่อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยตาสุดท้าย
ไม่ไหวแล้ว อ่ะ
ต่อให้ใช้พระเลย
อ่าล่ะ
นี่ อ่อนให้เด็กมันหน่อย อ่อนให้เด็กมันหน่อยละกัน อ่อนให้เด็กมันหน่อยละกัน อ่อนให้เด็กมันหน่อยละกันอ่อนให้เด็กมันหน่อยละกันโอ้ยอ้างดูดิอ้างโอ้อ้างอ้าง
เอ้ยผมต่อยไม่ได้ เฮ้ยผมค้างเฮ้ยผมต่อยไม่ได้ จริงผมต่อยไม่ได้ ผมกด skill ได้แต่ผมต่อยไม่ได้
อ้างอ้างโอ้อ้างโอ้อ้างโอ้ดูภูมิใจดูดิอ้างตอแหลเก่ง
จริง จริง
ตอแหลตอแหล
จริง จริงผมทำอะไรไม่ได้เลย
ตอแหล โอ
จริง้
ยขี้โม้อีกแล้วอ่ะขี้โม้ โอ้ยขี้โม
เออเรียกผม้
ไอ้ตอแหล
เอ้ยจริงผมกดอะไรไม่ได้เลย
ขี้โม้เอ้ยดูว่ากดไม่ได้ยังกดด่าได้อยู่เลยเนี่ยตอแหลจัดด่าทุกคนดูดิ
จริงก็ไม่ใช่
ภูมิใจไงเขาสงสัยเขาภูมิใจไง
แม่งมันตีไม่ได้แล้วไม่เชื่อ
มาดิ มาดิไอ้ไก่ นี
เนี่ยแล้วมันตี่ไม่ได้ผมเนี่ยดูดูดิดูดูดู
นี่ คราวนี้เสียค่าหัววะล่ะคราวนี้เสียค่าหัววะล่ะมาดิ
เนี่ยเห็นไหมผม แบบหน้ารีตัวก่อน
ให้แก้มือให้แก้มือมาให้แก้มือมา
ต้องรีตัวก่อนเออมันบ้า
รอบนึงมา เออก็รีดิ ให้แก้มือเลยมาแต่ขอเสียค่าหัวนะตาเนี้ยโอ้ยดูไอ้เหลี่ยมดูไอ้เหลี่ยมดูไอ้เหลี่ยมมันทำ
ไม่ได้เหลี่ยม
ดูไอ้เหลี่ยมไอ้เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยมมันทำผมว่าโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ไงไอ้เหลี่ยมจะทำผมไงไอ้เหลี่ยมจะทำไปไหนไอ้เหลี่ยมไอ้เหลี่ยมไปไหนอ่ะเหลี่ยม เหลี่ยมไปไหนเหลี่ยม
หนีดีรออะไรอ่ะ
เหลี่ยมไปไหนอ่ะเหลี่ยม เหลี่ยม เหลี่ยม เหลี่ยมไปไหนอ่ะเหลี่ยม อ้าไปไหนอ่ะเหลี่ยมไปไหนอ่ะ โอ้ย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 เอาแล้วจังหวะนี้ไอ้เหลี่ยมมันหนีไอ้เหลี่ยมมันหนีไง
ไปอินเดีย
เอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ไงไอ้ไก่เฮ้ยตำรามังกร